อันดับต่อไปครับก็จะเป็นการแข่งขันครับกีฬาฟุตบ้อลอาวุโส
ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล ว
ศรีสะเกษครั้งที่ 3 ปี 2025 ประจำปี 2568
เบอร์19ค่ะ เบอร์19 หลังหมู่ตัวน้อยๆ
เป็นการพบกันระหว่างครับทีม VP กันทรลักษ์หมายเสื้อสีเหลืองครับเกงดำและถุงเท้าสีดำ พบกับเมืองขุขันธ์ครับหมายเสื้อสีขาวครับกางเกงสีเขียวและถุงเท้าสีเขียว ขอเสียงปรบมือครับให้นักกีฬาทั้งสองทีม
จับมือกัน
แล้วก็นักกีฬาสองทีมก็ถ่ายรูปนะครับ ร่วมกันครับ อันดับแรกก็ ทีมใครทีมมันก่อนนะครับหน้าป้าย ครับมาดูครับสำหรับ VP กันทรลักษ์ก็จะนำโดยครับพี่ธินกรกมลครับอดีตทีมชาติไทย
ร้อน ร้อนนะนี่ดูข้างล่างลมพัดเย็นสบายเลย
แล้วก็ท่านผอ.สมใจครับหัวหน้าทีมแล้วก็ท่านผอ.สอนแสนใหม่ครับประธานชมรมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดศรีสะเกษครับท่านผอ.อักษรแสนใหม่ครับ เลข65
รอชมผลการแข่งขันค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับนักกีฬา
วันนี้จะพามาชมฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลผู้สูงอายุค่ะ
มาดูครับคู่นี้
มีแต่อายุ
โค้ชทั้งสองทีมครับจะวางแผนอย่างไรครับ
50 ขึ้นนะคะ เรามาดูฝีเท้ากัน นะคะ ว่าจะเป็นยังไง
นี่ราคาต่อรองก็ ราคาหุ้นครับกำลังปั่นป่วนครับ
พ่อบ้าน เบอร์19
ครึ่งควบลูกครึ่งลูก
นะคะ สนาม วิทยาลัยพละ
เอาละโอ้โหวันนี้มาแล้วครับสยามกีฬาครับรายปีรายเดือนครับรายวันครับบอกว่ากันทรลักษ์เป็นต่อครับโอ้โห
วิทยาเขตจังหวัดศรีสะเกษนะคะสนาม โอ้ สนามสวย
ขุขันธ์ก็เป็นแตน
อันนี้คือวอร์มอยู่ยังไม่ได้แข่ง
กลัวได้จากขาดตัวหลักไป3คนครับโอ้โหนี่กันทรลักษ์เป็นต่อแล้ว
นะคะแล้วค่อยมาชมกันนะจ๊ะ
กล้วยนะครับมีกล้วยหอมทองนะครับมาจำหน่ายนะครับข้างๆหลัง
ดูขนาดนี้แกยังเตะ
ทางด้านทุ่งอัฒจันทร์นะครับ
มีแต่อายุ50 ขึ้นนะคะนี่
ถุงละ 25 บาทนะครับถุงละ20 บาท ใครสนใจครับลงมาซื้อได้เลยครับกล้วยครับกล้วย
ดูฝีเท้ากันแต่ละคน โอ
น้ำว้าครับกล้วยหอมครับ
้ สาดไปแล้ว ให้เบอร์16ของขุขัน ยิงยาวไป โอ้ สะดุดขาเจ้าของล้ม <laughs>
โยนลูกนี้ไปครับแม่ ไม่ผ่านครับ
หัวเราะ <laughs> ขี้เหล้าเต่า
เป็นการส่งที่หนึ่ง กลับมาที่สอง
สะดุดขาตัวเองล้ม
ขวางยาวไปที่เฮียเอาแล้วครับความเดียวครับ
โอ้ยาวไปแล้วครับ เอากันทะลักเอาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ยิง โอ้ย โอ
ตัดออ้กมาได้ครับแม่
ยิงคอยพอด <laughs> แม่นะ
จังหวะลูกนี้ครับ ยิงด้วยซ้ายครับพี่บรรชัยครับตัดออ ไม่ได้
แมนแมน
แม่จังหวะยิงคนละหนึ่งครั้งครับ บุญนาคยิงด้วยซ้ายครับสามประตูจับมาได้ แล้วก็
เตะมุมค่ะเตะมุม
เปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดยกเข้ามาลูกนี้ก็ได้
<laughs> โอ้โยนยาวมาโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยดันล่มดิ
จังหวะลูกนี้
โอ้ยเนาะ
กรรมการบอกว่าโนพอแทมครับไม่ฟาวครับ
อาจารย์วุฒิเอ้ยอาจารย์วุฒิ
ไม่ฟาวครับ
<laughs> คือขาอ่อนไว้แต่ห้วย โอ้ยเนาะ
เข้าออกได้ตลอดครับเข้าออกได้ตลอดครับ
ไม่งั้นได้แล้วเมื่อกี้นั่น
ครับผมใจ
ไปต่อแล้วค่ะ
ด้วยซ้ายเตะช่องล็อกแล้วก็คือหลังมาที่
เฮ้ยส่งเข้ามาด้านใน
กรรมการ การแต่บอลเข้าลูกหักเข้ามาไปที่ธีรกรสมุทรแล้วก็แปรมาที่พิทักษ์ศักดิ์โอ้โหลูกนี้เบาเกินไปไปที่ท่านสารวัตร
อ้าจึ๊บ นั่น นั่นนั่น นั่นบัตตานี่โอ้ยคือไม่ผู้ใดสกัดเลย <laughs>
ยังไม่ส่งหยุดไป
เอ้ย
ยังไม่ส่งโอ้โหแม่หัวบอลเกินไปครับเอาละครับตอนนี้
โอ้ ไปละไปละไปละ
โต้กลับมาไปที่ กันทะลักได้บอลไปที่
เอาละเอาละบัตตานี่โอ้ยยิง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 เข้าไปแล้วโอ้ย โอ้ย
บ่มีไผหยิบพอคน เพราะฉันอุตส่าห์เอาไปให้
คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมด้วยคู่ต่อไป
ทำความดีไม่มีใครเห็น
รางวัลจากนายอักษรแสนใหม่ ประธานชมรมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะมาทั้งทีมเลยค่ะ รับถ้วยจากท่านประธานเลยค่ะค่ะ ค่ะถอยหลังนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็จะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ท่านประธานอยู่ตรงกลางโอเคค่ะ <laughs> มันไม่สวย อาวุโสจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มอบโดยท่านวิทยวัฒน์ไตรสรณกุลนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรติมามอบนะคะ ค่ะ และรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ ทีมกันทะลักค่ะ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนถ้วยรางวัลจากนายวิชิตไตรสรณกุลนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะเลิศนะคะ และก็ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศทั้ง 3 ทีมนะคะ ครั้งนี้เราจัด 4 ทีมด้วยกันนะคะ